สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับมามีอิมนะคะ แล้วก็คลิปนี้เป็นคลิป haul นั่นเองค่ะ เราจะมาเปิดถุงจาก Louis Vuitton นะคะ ที่ไปช้อปปิ้งมาเนาะแล้วก็ให้เพื่อนๆเนี่ยช่วยกันเลือกไปในทั้ง IG Story แล้วก็ใน Facebook นะคะ วันนี้ก็คือตำมาแล้วเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเอามา haul ให้ดูแล้วก็รีวิวกันกรุบๆกริบๆนะคะ ทุกคนเผื่อแบบว่าใครที่กำลังอยากได้กระเป๋าหลุยรุ่นนี้นะคะ หรือว่ารองเท้าอะไรแบบนี้เนาะก็กระเป๋าหลุยอันนี้นะคะ น่าจะเป็นใบที่ 2 ในชีวิตนะคะ ทุกคนที่แบบตำมาเนาะใบแรกคือตั้งแต่สมัยเรียนคือมันนานมากๆมากมาแล้วนะคะ แล้วก็แบบเป็นรุ่น canvas อะไรเงี้ยซึ่ง canvas ของหลุยทนมากๆนะคะณปัจจุบันนี้น่าจะให้คุณแม่สามีไปแล้ว <laughs> ก็คือไม่ได้ใช้หลุยเลยแบบมานานมากๆแบบเป็น 10 ปีแล้วอะก็คือกลับมาครั้งนี้นะคะตำมาเป็นใบที่ทางเรานั้นถูกใจมาก คิดว่าน่าจะได้ใช้บ่อยๆ แน่นอนนะคะ ก็คือตำรุ่นนี้มานั่นเองแต่ดำทำทำโอเคนะคะ เปิดมาเขาก็จะมีถุงผ้ามาให้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีการ์ดอยู่ตรงนี้เป็นแบบสายพลาสติกอย่างเงี้ยทุกคน เป็นแบบชื่อรุ่นชื่ออะไรนะคะอ่ะมาดูกัน1 2 3ชดา ทุกคนน่ารักไหม อันนี้เนี่ยก็คือ Louis Vuitton รุ่น Bagatelle นั่นเองนะคะ จะบอกเลยว่าหอมหนังมากกลิ่นหนังแบบฟุ้งกระจุยกระจาย ส่วนตัวอะไหล่ของเขานะคะ เป็นสีทอง สวยมากเป็นทองแบบทองผู้ดีทองอร่ามกำลังดีนะคะ ส่วนตัวรู้สึกว่าตัวซิปเนี่ยค่อนข้างเปิดยากนิดนึง แต่ก็ดีเวลาที่เราแบบเหมือนไปเที่ยวอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะได้แบบลดการแบบโดนรูดซิปกระเป๋าอะไรแบบนี้ อันนี้เนี่ยทำมาจากหนังวัวนะคะ ทุกคนหนังวัวแท้ ข้างในก็จะมีสายมาให้นะคะ จะมีสายยาวนะคะ ไว้ cross body แล้วก็มีสายสั้นนะคะ เอาไว้ให้คล้องไหล่ ซึ่งใบเนี้ยที่ตัดสินใจซื้อมาเพราะว่ามันเข้าไหล่แบบง่ายมาก เข้าไหล่ได้พอดีเลย แล้วก็แบบหนีไปที่จักรแล้อะไรอย่างเงี้ย มันกำลังดีจริงๆทุกคนอ่ะแล้วก็ข้างในก็มีการ์ดอย่างนี้นะคะ ช่องด้านในก็คือมีช่องเล็ก1ช่อง แล้วก็ช่องใหญ่นะคะ ข้างในก็คือบุกำมะหยี่สีเดียวกับตัวกระเป๋า จริงๆแล้วอันนี้เนี่ยมันก็แบบไม่ใช่ว่าเฮ้ยจะครีมสีครีมจ๋าซะทีเดียวมันจะมีความอมเทาๆอยู่ด้วยนะคะ ส่วนตัวลาย monogram เนี่ยเป็นลายใหญ่นะ แล้วก็เป็นสีครีม ซึ่งน่ารักมากทุกคนตอนแรกอะแบบคิดอยู่ว่าเอ้ยรุ่นนี้ใช้แล้วมันจะแก่ไหมหรืออะไรไหมนะคะ แต่ว่าพอลองสะพายแล้วก็โอเคนะไม่ได้แก่มาก หรือว่าเราแก่แล้ว <laughs> ตอนแรกลังเลกับสีดำเพราะว่าสีดำเนี่ยรู้สึกว่ามันใช้ง่ายเนาะไปได้กับทุกชุดทุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าทีเนี้ยพอถือสีดำแล้วรู้สึกว่าไม่ค่อยเข้ากับตัวเองมันไม่ค่อยขึ้นอะไรอย่างงี้เนาะแล้วก็เพื่อนๆก็โหวตสีครีมกันมาเยอะมาก แต่จริงๆสีดำอาจจะถูกกว่านะคะ สีดำเนี่ยราคา 82,000 บาทนะ แต่ว่าสีอันนี้เนี่ยจะ 86,500 บาท เดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัวสายก่อนนะคะ สายตรงนี้เนี่ยอะไร ก็จะมีปั๊มลาย Louis Vuitton มานะคะ ปั๊ม นี่มาเดี๋ยวลองใส่ให้ดูเอาจริงอันเนี้ยเป็นแบบ haul ครั้งแรกเลยยังไม่เคยลองใส่ของยังไม่เคยลองใช้อะไรใดๆเลยนะคะเอามาแบบเปิดไปพร้อมกับทุกๆคนเลยนี่พอใส่สายแล้วก็เป็นแบบนี้นะคะแล้วก็เวลาที่น้องเขาเข้าไหล่เห็นปะมันเข้าได้พอดีเลยทุกคนแล้วส่วนตัวอีบาเป็นคนที่แต่งตัวสีอ่อนบ่อยนะคะเพราะฉะนั้นใบเนี้ยมันก็จะเข้ากับชุดอ่อนด้วยแล้วก็เวลาที่แต่งตัวสีเข้มแบบนี้น้องเขาก็ยังไปด้วยกันได้คืออีรู้สึกว่าใบนี้มันค่อนข้างใช้งานได้หลากหลายหนึ่งใช้ในชีวิตประจำวันก็ดูโอเคดูแบบว่าไม่เวอร์เกินไปแล้วก็หนังเขาเนี่ยมันจะค่อนข้างเป็นทรงแล้วก็มันก็มีความดูมันทนอ่ะทุกคนเพราะว่ามันปั๊มลายใหญ่ไหมนะคะมันก็จะทนพวกรอยขูดขีดพวกอะไรแบบนี้เนาะแล้วก็สีของมันเนี่ยค่อนข้างจะมอมออยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่ได้เลอะง่ายอะไรมากหรอกอีว่านะนี่นะคะก็คือไปไหนไปกันแล้วก็สามารถเป็นใบที่แบบถือออกงานได้เนาะดูสวยงามนะคะแล้วก็เดี๋ยวมาลองใส่สายยาวให้ดูเชื่อไหมว่าที่ช็อปอะก็ยังไม่ได้ลองสายยาวเลย <laughs> เพราะวันนั้นรีบนะคะทุกคนก็เลยแบบลองแค่สายสั้นแล้วก็สวยโอเคเอาเลยลองแค่กับสีดำอะไรเงี้ยอ่ะมาดูสายยาวกันนะคะตรงอะไหล่นี่ก็เหมือนกันนะคะมีปั๊มลายมาโลโก้ Louis Vuitton นี่พอใส่สายยาวแล้วก็จะดูทะมัดทะแมงขึ้นนะคะตรงนี้สามารถปรับระดับได้ค่อนข้างเยอะเลยนะทุกคนสำหรับอีฟเองที่สูง158อันนี้เขาใส่รูไหนมาเนี่ย1 2 3 4 5เขาใส่มารูที่5นะคะเดี๋ยวลองสะพายให้ดูน้องน่ารักจัง นี่เลยสำหรับอีฟที่สูง158นะคะรูนี้กำลังดีเลยทุกคน ใช่เลยมันเขาปรับมาให้เราแล้วมันจะอยู่ตรงสะโพกพอดีนะคะ
อ่ะดูในนี้แล้วกันนะคะแนวตั้ง ก็จะประมาณนี้ค่ะ นี่นะสะพายแล้วพอดีเลยอันนี้ก็จะมีความแบบทะมัดทะแมงมากขึ้นนะคะดูแบบไม่ต้องมาคอยหนีบจักแร้อะไรเงี้ยเหมาะสำหรับวันที่แบบจะลุยๆหน่อย
ส่วนอีกอย่างหนึ่งที่ชอบในรุ่นนี้ก็คือเขาน้ำหนักเบาค่ะทุกคนเนี่ยมันเป็นหนังแท้ก็จริงแต่ว่าน้ำหนักโอเคเลยนะคะคืออีบาลองถือกับรุ่นที่เป็นขนมจีบแบบใบใหญ่นะคะลายนี้เหมือนกันรู้สึกว่าใบนั้นหนักยังไม่ได้ใส่อะไรเลยก็หนักแล้วแบบขี้เกียจถือเนาะ <laughs> เพราะหลังเหลืองก็ไม่ค่อยดีนะคะทุกวันนี้ดูความสวยงามดูข้อดีไปแล้วนะคะส่วนข้อเสียของรุ่นนี้ที่รู้สึกก็คือนั่นแหละที่บอกซิปมันรูดยากนะคะมันต้องแบบ ต้องใช้แรงในการแบบรูดไปรูดมานิดนึงอะแล้วก็ตรงนี้ด้วยความที่มันเป็นขอบโค้งใช่ไหมถ้าเราจัดทรงกระเป๋าไม่ดีแล้วรูดอะมันจะรูดไม่ไปเลยมันจะแบบมีความติดขัดนะคะเนี่ยเห็นไหมเหมือนกับว่าต้องเอาน้องเขามาแบบตั้งใจปิดซิปตั้งใจรูดอะไรเงี้ยส่วนอีกกล่องหนึ่งที่ตำมานะคะก็คือ อันนี้จะเปิดยากนิดนึงอึ๊บน้องคือรองเท้านั่นเองค่ะ แถมแท้มาดูกันว่าตำคู่ไหนมานะคะให้เลือกกัน2คู่คือคู่ที่เป็นส้นสูงกับอีกอันหนึ่งที่เป็นแบบ casual หน่อยนะ นี่เลยแบบนี้ตำคู่นี้มานะคะเพราะอีฟเองไม่เคยมีรองเท้าแบบนี้เลยถ้าใครที่เห็นแบบการแต่งตัวบ่อยๆก็จะใส่แบบที่มันเป็นส้นสูงเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะว่าทางเรานั้นเป็นคนที่แบบตัวเตี้ยนิดนึงเวลาใส่รองเท้าอะไรแบบเนี้ยมันจะดูตันมากนะคะแล้วด้วยความที่แบบเป็นคนขาใหญ่อะไรอย่างงี้เนาะ <laughs> ก็เลยแบบไม่มีรองเท้าแบบนี้เลยนะคะแต่ว่าไปลองของหลุยรุ่นนี้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันสวยมันใช่เลยแล้วอันนี้คือ คู่สุดท้ายในช็อปแล้วนะคะอีฟใส่เป็นเบอร์ 38 ครึ่งนะ รุ่นนี้เนี่ยแนะนำว่าให้ลดไซส์มาสักครึ่งไซส์หรือว่า 1 ไซส์เลย ถ้าคนที่เท้าอ้วนอ่ะก็ลดครึ่งไซส์ ถ้าคนที่เท้าผอมนะคะ ลด 1 ไซส์ได้เลย
อ่ะให้ดูพื้นรองเท้าชัดๆนะคะ นี่ก็จะมีหนังปั๊มลายมา แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนเชือกถักๆอะไรอย่างนี้เนาะ ซึ่งตอนแรกอันเนี้ยคู่นี้อ่ะอีฟใส่แล้วมันจะหลวมไปนิดนึงเวลาเดินแล้วส้นมันชอบแบบหลุดๆอะไรเงี้ย เพราะว่าทางเราเท้าอ้วนไง <laughs> ทางร้านนะคะเขาก็จะมีเหมือนแผ่นหนังมารองให้สำหรับลูกค้าที่แบบมันจริงๆแล้วมันต้องใส่เบอร์นี้แหละ แต่ว่ามันจะไม่พอดีอะไรอย่างนี้นะคะ เขาก็มีแผ่นหนังอันนี้แถมมาให้นะคะ เวลาใส่ก็จะได้แบบ กระชับมากขึ้น
สำหรับน้องคู่นี้นะคะ คือรุ่น Starboard Flat Espadrille นะคะ ข้างนอกอ่ะเขาก็จะเป็นผ้าแคนวาสแต่ว่าข้างในอ่ะเขาจะเป็นหนังนะทุกคนจะเป็นหนังนุ่มๆนะคะ อันนี้เนี่ยทาง SA บอกว่ามันดีตรงที่มันช่วยเพิ่มความนุ่มนะคะ เวลาสวมใส่เนาะเพราะว่าถ้าเป็นผ้าเนี่ยบางทีมันก็จะบาดเท้าหรืออะไรอย่างนี้ได้ ให้ดูลายผ้าแคนวาส น่ารักมาก คู่นี้คือชอบมาก ๆ เลยสำหรับราคาค่าตัวคุณน้องนะคะ 32,200 บาท มาเดี๋ยวมาดูกันว่าน้องใส่อะไรได้บ้างนะ ถุงนี้นะคะก็คือ <laughs> ถุงกระเป๋าตังค์ชาแนลของมามีเองอันนี้เป็น card holder ก็ใช้มานานแล้วล่ะทุกคน ที่ต้องใส่ถุงผ้านี้ไว้เพราะว่าน้องเขาค่อนข้างบอบบางนะคะ เพราะว่ามามีทำตรงโลโก้ชาแนลแบบเป็นรอยไปแล้วขาดไปแล้ว อ่ะใส่ปลายหนึ่ง มีทิชชู่เปียกซอฟเน่นะคะ แอลกอฮอล์อันเล็ก มี AirPods นะคะ มีลิปสติกแท่งหนึ่ง ปกติก็พกเท่านี้นะคะ แล้วก็มีทาดามือถือค่ะ อันนี้เป็น iPhone 13 Pro นะคะ ไม่ใช่รุ่น Max นี่เลย ก็คือจุนะทุกคนข้างบนยังใส่ได้อีกนิดหน่อยนะคะ คือรุ่นเนี้ยอิวรู้สึกว่าเราจะใส่ของเยอะจนมันป่องไม่ได้ เพราะว่าถ้ามันป่องแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันจะรูดซิปไม่ได้นะคะเราต้องปิดลงมาอย่างนี้ แล้วก็จัดระเบียบตรงนี้นิดนึง แล้วก็รูดจืบ นี่เลย พอดี Everything Jingle Bell ที่เราต้องการอยู่ในนี้แล้วนะคะ ก็ถือว่าโอเคเลยนะคะ พกของในชีวิตประจำวันได้ครบ โอเคค่ะ และนี่ก็เป็น haul เปิดถุงนะคะ แล้วก็รีวิวกรุบๆให้ทุกคนได้ดูกันในวันนี้เนาะสำหรับแบบว่าเอาไป matching ชุดกันยังไงใส่แล้วเป็นยังไงเพิ่มเติมนะคะ ก็เดี๋ยวจะลงรูปไว้ให้ใน IG นะคะ ถ้าวันไหนที่ใส่ก็เดี๋ยวจะถ่ายรูปมาฝากทุกคนกันเนาะก็เข้าไปดูได้นะคะที่ IG _evefee_ นะคะ แล้วก็ใน Facebook นะคะยังไงก็เข้าไปติดตามกันได้ ก็ยังไงวันนี้แบบนี้ต้องลาไปก่อนนะคะทุกคนเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ อย่าลืมกด subscribe ก็ติดกระดิ่งนะคะ จะไม่พลาดว่าคลิปหน้าเราจะมีคอนเทนต์อะไรมาฝากทุกคนกันค่ะวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย